เทรดเดอร์จะประสบความสำเร็จหรือไม่ให้คุณ checklist จากสิ่งนี้นะคะทุกคนโค้ชแพมจะบอกเลยเลยว่านะดูไม่ยากว่าคนไหนจะประสบความสำเร็จในอาชีพเทรดเดอร์สิ่งหนึ่งที่คุณจะรู้สึกได้คือคุณจะรักกราฟ คุณจะชอบกราฟ แล้วคุณจะรู้สึกว่ากราฟนี้ให้เงินกับคุณและที่สำคัญค่ะ เมื่อคุณรักกราฟ คุณชอบกราฟ แสดงว่าคุณอ่านกราฟได้ และที่สำคัญค่ะ เมื่อคุณรู้ว่ากราฟจะให้เงินคุณ คุณก็จะเข้าทำกำไรถูกจุดนั่นเองค่ะ ดังนั้นสิ่งที่โค้ชแพมนะคะ เป็นตั้งแต่แรกคือรู้สึกรักกราฟและอยู่กับกราฟได้ทั้งวันค่ะ อะไรก็ได้ขอให้อยู่กับกราฟ กินก็อยู่กับกราฟเข้าห้องน้ำก็อยู่กับกราฟ ก่อนนอนก็ดูกราฟ เช้ามาก็ดูกราฟ กลางวันก็ดูกราฟ คือดูได้ตลอด เพราะว่าการที่เรายิ่งดูมากเราก็เข้าใจมาก ศึกษาพฤติกรรมการวิ่งของเขาจนสามารถจำได้นะคะ ทุกคนนี่แหละค่ะต้องบอกว่าการที่เรารักอะไรและชอบอะไรและอยู่กับมันได้ทั้งวัน นี่แหละรู้ได้เลยว่าทิศทางของคุณประสบความสำเร็จในอาชีพนี้แน่นอนค่ะ และถ้าคุณได้เรียนรู้เทคนิควิธีการที่มันทำเงินได้อ่านกราฟเข้าใจและง่ายต่อการทำกำไรยิ่งจะบอกคุณว่าคุณจะสำเร็จไวและสำเร็จก่อนใครแน่นอนนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ท่านที่กำลังเข้าวงการและเทรดแล้วก็นะคะกำลังศึกษาเรื่องการอ่านกราฟอ่านแท่งเทียนนะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามที่เพจแม่บ้านเทรด Forex แล้วก็ช่องทางทุกช่องทางนะคะโค้ชแพมมีประสบการณ์เทรดในตลาดนี้ เก้า ปี แล้วก็นะแบ่งปันความรู้ให้กับลูกศิษย์มากมาย แล้วก็สามารถทำให้ท่านนะคะทำกำไรในตลาดนี้ได้ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ เรียนรู้ศึกษาฝึกฝนต่อไป และก็อ่านกราฟได้รักกราฟอยู่กับกราฟทุกวันกราฟก็ให้เงินเราและให้ค่าตอบแทนมากเท่ากับที่เราใส่ใจเขาย้ำกราฟจะให้ค่าตอบแทนเรามากเท่ากับเราใส่ใจเขา เพราะเรารู้เรื่องกราฟทั้งหมดแล้วเราก็สามารถตัดสินใจเข้า buy และ sell ได้กำไรอย่างดีนะคะ ถ้าคุณรู้สึกดีและมีความสุขกับการอยู่กับกราฟนะคะ นั่นแหละค่ะ คุณจะประสบความสำเร็จอาชีพเทรดเดอร์แน่นอนจ้ะเทรดเดอร์ร้อยล้านจ้ะ